บทที่ สี่ร้อยหกสิบห้า เป็นเพียงการแสดง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ยานเซียยูตอบคือลำแสงดาบ เพื่อให้แม่นยำดาบจำนวนนับไม่ถ้วนถูกรวบรวมเข้าด้วยกันโดยใช้รูปแบบดาบพื้นฐานที่แตกต่างกันเพื่อโจมตีในเวลาเดียวกัน จึงทำให้ผู้คนคิดว่ามีเพียงดาบเดียวเท่านั้นที่ถูกปลดปล่อยออกมา การประสานกันของร่างกายและความเข้าใจในวิถีแห่งดาบล้วนต้องไปถึงระดับที่สูงมาก อย่างน้อยก็มีร่างของระดับปรมาจารย์ดาบคนหนึ่งสามารถทำได้ แต่ผู้หญิงที่ยืนอยู่บนหลังคาร้านกาแฟสามารถทำได้ ได้อย่างง่ายดายโดยปราศจากข้อกังขาใดๆการทำงานอย่างหนักติพลังของดาบนี้ปะทุขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ และทันใดนั้นก็มีนิมิตปรากฏขึ้น แต่ฉันเห็นทรายสีเหลืองกลิ้งมาจากไหนไม่รู้ และกระโจมดาบอันรุ่งโรจน์ก็ยืนอยู่บนทรายสีเหลือง แสดงความลับของทักษะดาบไม่รู้จบ วง เอ ไอ หลวมและมีลมแรงและเมฆก็ลอยอยู่บนเจียง นี่คือรูปแบบแรกของวิชาดาบดั้งเดิมที่สร้างขึ้นโดยดาบดอกจัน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 บิงจิงกรูออฟแดเกีย รูม่านตาของยานซยูหดตัวลงเธอเคยได้ยินเกี่ยวกับฝีมือดาบที่มีชื่อเสียงเช่นนี้มาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นมันด้วยตาของเธอเอง ในขณะนี้ร่างของดาบชื่อดังดอกจัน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 ปรากฏขึ้นในใจของเธออย่างช่วยไม่ได้ อีกฝ่ายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกับจักรพรรดิหญิงทางตอนเหนือ สิ่งนี้ทำให้ยานเซียยูรู้สึกกลัวเล็กน้อยโดยสัญชาตญาณ มันกลายเป็นเคล็ดลับนี้มูเลงยิวรู้สึกประหลาดใจอยู่พักหนึ่งจากนั้นเธอก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยและพูดในใจว่าดูเหมือนว่าชายผู้นี้จะเป็นปรมาจารย์ของแดเกียและเขาอาจมาที่นี่เพื่อติดตามนิกายพระจันทร์สีเลือดด้วยตัวช่วยนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับการเคลื่อนไหวนี้ เธอได้แลกเปลี่ยนความคิดกับไบรุโอลี่ทุกวันเมื่อเธอมาที่แดเกียดังนั้นเธอจึงเห็นการเคลื่อนไหวนี้อยู่ในมือของไบรุโอลี่มากกว่าหนึ่งครั้งพลังของมันช่างน่ากลัวจริงๆแม้แต่ในไบรุโอลี่ผู้ซึ่งอยู่ในไฟซางเรียมเท่านั้นยังสามารถระเบิดพลังที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้ และว่ากันว่าเป็นเพราะไบรุโอลี่มีความชำนาญน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเคลื่อนไหวนี้ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่เจ้าของดั้งเดิมของบิงจิงกรูจะมีอยู่ในมือของเขา อย่างไรก็ตามมู่เล่งเยโว่ยังมีร่องรอยแห่งความสงสัยในใจของเธอ และเธอก็อดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆ พูดถึงเรื่องนี้ทำไมคุณหลัวถึงยังไม่ปรากฏตัว ฉันได้แอบส่งสัญญาณให้เธอดำเนินการหลายครั้งแล้วในตอนนี้ แต่เธอก็ไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวใดๆเป็นเวลานานโดยทั่วไปแล้วเมื่อลูโอเชื่อฟังคำสั่งของแม่และไม่เคยทิ้งฉันไป เป็นไปได้ไหมว่ามีใครบางคนที่อันตรายกว่าเข้ามาพัวพันกับเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่มีเวลาดูแลฉัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้มู่เล่งเยว่ดอไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเพื่อให้สามารถยึด แอล เอ โอ ลูโอกลับมาได้อย่างน้อยที่สุดก็ต้องการความแข็งแกร่งของเซินเมนเรียมนิกายพระจันทร์สีเลือดมีคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้จริงหรือ สิ่งนี้ทำให้เธอประหลาดใจไม่น้อยในอีกด้านหนึ่งหอยานเซียวเยโวก็พุ่งออกไปด้วยกำลังทั้งหมดของเธอโดยแทบไม่ลังเล และเห็นว่าสมบัติทั้งห้าในร่างกายของเธอถูกเปิดออกทีละอย่าง และดาวที่ส่องแสงสองดวงก็สว่างขึ้นทีละดวง หมุนรอบสมบัติทั้งห้า เมื่อเทียบกับชายที่แข็งแกร่งเหล่านั้นที่จุดประกายดาวทั้งเจ็ดฉากนี้ค่อนข้างโดดเดี่ยว แต่มันก็เป็นพลังที่ทรงพลังซึ่งไม่สามารถเทียบได้กับอีกสองคนในปัจจุบัน ที่เรียกว่าเงาของต้นไม้ที่มีชื่อเสียง ผู้ที่สามารถฝึกฝนรูปแบบดาบนี้ได้ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดรอบๆเทพเจ้าดาบปิงเช่นสาวกส่วนตัวหรือบางอย่าง และสาวกของเทพเจ้าสูงสุดจะไม่มีวันอ่อนแอเกินไปยานเซี่ยยูจะต้องจัดการกับมันด้วยกำลังทั้งหมดของเธอ เมื่อมองขึ้นไปที่ศาลาดาบอันรุ่งโรจน์ที่อยู่ภายใต้แรงกดดันยานซยูรวบรวมพลังของจิตวิญญาณการต่อสู้และพลังแห่งดวงดาวระดมพลังของวิญญาณดั้งเดิมในร่างกายของเธอมันขยายใหญ่ขึ้นกลางอากาศและกลายเป็นฝ่ามือขนาดยักษ์ยาวกว่าห้าเมตรผิวหนังของฝ่ามือยักษ์กลายเป็นสีเข้มและแข็งราวกับสารบางอย่างและลูกบอลขนาดใหญ่ที่ปูดอยู่กลางฝ่ามือก็แอตกออกทันทีในตาแนวตั้งสีแดงเลือดฉายอยู่ภายในและหลังจากที่กูลูลูหันไปสองสามครั้งสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่กระโจมดาบและทันใดนั้นก็ยิงลำแสงสีแดงที่สั่นสะท้านออกมาเมื่อทั้งมูเล้งยิวและยานเซียยิวคิดว่าจะมีสถานการณ์ที่พวกเขาก้ำกึ่งหรือยานเซียยิวจะถูกระงับลำแสงสีแดงก็ปะทะกับศาลาดาบและศาลาดาบที่ดูเหมือนจะรุ่งโรจน์และครอบงำก็สั่นอย่างรุนแรง และดาบยาวนับไม่ถ้วนที่ห้อยอยู่ในนั้นดาบถูกกวาดล้างด้วยคลื่นพลังเหนือธรรมชาติอันน่าสะพรึงกลัวและออร่าก็ร่วงหล่น วินาทีต่อมาฝ่ามือยักษ์ของยานเซียยิวก็เข้ามาตบเจียงอย่างแรงเจียงซึ่งพังทลายลงแล้วไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ตกลงมูเล้งยิวในระยะไกลลอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงไปชั่วขณะและแม้แต่ยานเซี่ยยิวที่เคร่งขรึมเองก็ตกตะลึงจ้องมองที่ฝ่ามือของเธออย่างว่างเปล่าราวกับว่าเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะทำท่าทางที่ดูสง่างามได้อย่างง่ายดายจริงเต็มรูปแบบได้รับการแก้ไขแล้ว ผู้หญิงสองคนไม่ได้สังเกตว่าใบมูแฟนซึ่งซ่อนตัวอยู่ข้างหลังมูเล้งยิวอดไม่ได้ที่จะวางมือบนหน้าผากของเขาเป็นแบบนี้จริงๆหอรออ เขาคาดหวังฉากนี้คนที่ยืนอยู่บนหลังคาของร้านกาแฟและช่วยมูเล้งยิวคือบิงจิงกรูที่วาดบนกระดาษที่เขาทิ้งไว้ในร้านกาแฟตอนนี้ นี่เป็นวิธีการใหม่ที่ไปมู่ฟันพัฒนาขึ้นหลังจากที่เขาเพิ่งเริ่มต้นเส้นทางแห่งการบ่มเพาะเขาซ่อนพลังวิญญาณไว้ในกระดาษวาดรูปล่วงหน้าตราบเท่าที่ระยะทางอยู่ภายในระยะหนึ่งร้อยเมตรเขาสามารถควบคุมร่องรอยของพลังวิญญาณที่หลงเหลือจากระยะไกลได้ปล่อยให้มันระเบิดเมื่อคุณต้องการเพื่อจุดประกายพลังแห่งภาพวาดบนกระดาษวาดเขียนจากระยะไกล ถ้าบิงจิงกรูเข้ามาด้วยตัวเองมันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะกำจัดสมาชิกระดับสูงของบลัดมูนเซ็กแต่สิ่งที่อยู่ที่นี่ตอนนี้เป็นเพียงบิงจิงกรูที่วาดโดยใบมูแฟนซึ่งเป็นภาพลวงตานี่คือบิงจิงกรูที่ใบมูแฟนพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำซ้ำบนกระดาษวาดภาพตามความแข็งแกร่งที่บิงจิงกรูแสดงไว้ในใจของเขาบนเรือโบราณแต่แน่นอนว่ามันแย่กว่าบิงจิงกรูเองถึง หนึ่งแสนแปดพัน ไมล์ความแข็งแกร่งที่เขาสามารถออกแรงได้นั้นขึ้นอยู่กับทักษะการวาดภาพของเขาล้วนๆน่าเสียดายที่ความสามารถในการวาดภาพดาวในปัจจุบันของเขาสามารถฟื้นฟูบิงจิงกรูเพียงผิวเผินได้มากที่สุดนั่นคือเขามีเพียงออร่าที่อยู่ยงคงกระพันที่เขาแสดงบนเรือโบราณแต่เขาไม่มีความแข็งแกร่งที่จะเทียบได้การบังคับให้จัดการกับนักรบที่เปิดสมบัติสองหรือสามชิ้นนั้นเป็นขีดจำกัดและคนอย่างยานเซี่ยยูที่ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งดวงดาวย่อมไม่มีทางเป็นไปได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อตัวละครในภาพวาดถูกรับรู้ในความเป็นจริงพวกเขาจะดูเข้มงวดมากขึ้นการไม่สามารถตอบสนองต่อคำพูดของมูเล้งยิวและยานเซี่ยยูในตอนนี้เป็นหนึ่งในอาการแสดง ยานเซี่ยยิวกลับมามีสติสัมปชัญญะของเธอมองไปที่ผู้หญิงบนหลังคาร้านกาแฟและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะมันเป็นแค่เรื่องไร้สาระและเป็นเพียงอาณาจักรไฟซางและไม่ใช่สมบัติทั้งห้าที่สมบูรณ์แบบขอบคุณฉันฉันผงะน่าเสียดายที่ฝ่าบาทไม่มีใครสามารถช่วยท่านได้ ทันทีที่คำพูดของเธอจบลงทันใดนั้นดวงดาวก็ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าผิวของยานเซี่ยยิวเปลี่ยนไปเล็กน้อยและรูปร่างของเธอก็กระพริบครั้งแล้วครั้งเล่าและเธอเห็นแสงดาวพร่างพราวตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยแรงผลักดันมหาศาลพวกเขายังคงมาไปทางเธอและเธอก็ถูกเธอจับไว้อย่างอันตรายแฟลช บทที่ สี่ร้อยหกสิบหก หมอกดำนี่คือพลังบริสุทธิ์ของดวงดาวมีปรมาจารย์คนอื่นๆในอาณาจักรแห่งดวงดาวที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดยานเซี่ยยิวรู้สึกถึงพลังที่ชัดเจนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ของดวงดาวใบหน้าของเธอกลับมาสง่างามอีกครั้งและหัวใจของเธอก็แอบระแวดระวัง แม้ว่าพลังแห่งดวงดาวจะดูแปลกไปหน่อยและดูอ่อนแอเกินไป แต่แท้จริงแล้วมันเป็นพลังที่สามารถควบคุมได้โดยการก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งดวงดาวเท่านั้น และไม่สามารถเสแสร้งได้ดังนั้นสิ่งนี้จึงทำให้เธอเชื่อว่าบุคคลที่สามที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดจงใจใช้วิธีนี้เพื่อทำให้ตัวเองเป็นอัมพาต และเมื่อเธอคลายความระมัดระวังและต้องการต่อต้านการเคลื่อนไหวนี้ จู่ๆเธอก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งและเอาชนะตัวเองในบัดดล คนโง่ฉันถูกกลอุบายที่โจ่งแจ้งแบบนี้หลอกได้ยังไง ยานเซี่ยยิวหัวเราะเยาะอย่างลับๆในขณะที่หลบเลี่ยงแสงดาวจากท้องฟ้าอย่างใจเย็น ขณะที่ปลดปล่อยความรู้สึกของเธอเพื่อสอดแนมตำแหน่งของบุคคลที่สามที่ลอบยิง ตราบใดที่ระบุตำแหน่งได้เธอจะโจมตีโต้กลับทันที โดยปกติแล้วเธอเก่งที่สุดในการซุ่มโจมตีและลอบโจมตี แต่ตอนนี้เธอถูกโจมตีจากการซ่อนตัวในความมืด ประสบการณ์แบบนี้ค่อนข้างแปลกและไม่สบายใจเมื่อคุณคิดให้ดี แต่ในเวลานี้ผู้หญิงที่ยืนอยู่บนหลังคาของร้านกาแฟก็ยิงพร้อมกัน และแสงดาบที่ดุร้ายก็ส่องเข้ามาขวางตำแหน่งของยานซิยูเขาเกือบจะโดนแสงดาวหลายครั้ง แม้ว่าจะเป็นเพียงตัวละครในภาพวาด แต่ต้นแบบคือบิงจิงกรูซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม ซอสก็อตนอกจากนี้ไปมู่ฟานเพิ่งอ่านหนังสือทักษะไม่นานมานี้ และความเข้าใจและความชำนาญในวิชาดาบของเขาก็บรรลุถึงระดับความชำนาญในทันที ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ตัวละครที่เขาวาดจะมีฝีมือดาบที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ยานเซี่ยยิวรู้สึกรำคาญอยู่พักหนึ่งแม้ว่าแสงดาบเหล่านี้จะไม่เป็นอันตรายต่อเธอ แต่การถูกกัดเป็นครั้งคราวก็น่ารำคาญพอสมควร และมันก็มีส่วนในจิตใจของเธอด้วย ในเมื่อเจ้าอยากตายมากข้าจะยอมเจ้า เธอรู้สึกเดือดดาลอยู่ในใจและกำลังจะเปิดฉากโต้กลับเพื่อส่งผู้หญิงบนหลังคาร้านกาแฟไปยังยมโลก ในเวลานี้มู่เล่งเยโวซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลก็ตอบสนองเช่นกัน และฉวยโอกาสนี้โจมตีด้วยกันนักรบในทิเบตโจมตีเธอยานเซี่ยยิวจึงต้องดึงความสนใจของเธอถ้าวันนี้เธอประมาทเกินไปฉันเกรงว่าเธอจะตกหลุมรักคนเหล่านี้จริงๆสถานการณ์การต่อสู้ก็แสดงอาการจนมุมมูเล้งยิวร่วมกับคนที่อยู่บนหลังคาของร้านกาแฟเห็นได้ชัดว่าไม่สามารถกินยานเซี่ยยิวได้และบุคคลที่สามที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดดูเหมือนจะไม่แสดงเจตนาเพียงแค่ใช้พลังแห่งดวงดาวโจมตีแอบในทางกลับกันยานเซี่ยยิวเธอกลัวว่าบุคคลที่สามในความมืดจะเล่นงานเธอหรือไม่ดังนั้นมูเล้งยิวและนักดาบแห่งแดเกียที่สามารถกวาดล้างเธอได้อย่างชัดเจนแต่เธอก็มีอยู่เสมอหัวใจของเธอเองด้วยความวิตกเขาไม่กล้าบังคับตัวเองและในไม่ช้าเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธ ในเวลานี้สภาพแวดล้อมโดยรอบดูเหมือนจะค่อยๆเปลี่ยนไปและมีเสียงเบาๆของการจราจรและการจราจรซึ่งดูเหมือนจะอยู่ไกลแต่ก็ดูเหมือนจะอยู่ใกล้มือและอาคารโดยรอบก็เหมือนคลื่นน้ำมีการระเบิดของระลอกคลื่นราวกับว่ามีเยื่อที่มองไม่เห็นห่อหุ้มอยู่ซึ่งค่อยๆจางหายไป เมื่อเห็นฉากนี้มู่เล่งเยโวรู้สึกตกใจในตอนแรกและจากนั้นเธอก็มีความสุขมากกำแพงที่แยกจากโลกภายนอกกำลังจะถูกทำลายและเมื่อกำแพงถูกทำลายการเคลื่อนไหวที่นี่จะถูกสังเกตโดยนักรบแห่งผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนเซี่ยแล้วมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์และถ้าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบลาดมูนเซ็กไม่ออกไปพวกเขาจะต้องอยู่ตลอดไป ในอีกด้านหนึ่งยานเซี่ยยิวเห็นได้ชัดว่าสังเกตเห็นสิ่งนี้เช่นกันใบหน้าของเธอดูอัปลักษณ์มากพัฒนาการของเรื่องนี้เกินความคาดหมายของเธอเล็กน้อยเธอคิดว่าเธอสามารถจับเจ้าหญิงแห่งเซรินได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามเธอยังลักพาตัวสาวงามไปด้วยเด็กชายที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวโดยไม่คาดคิดนักรบสองคนจากไดเกียออกมาครึ่งทางแอบเข้าไปในบาเรียโดยที่เธอไม่ทันสังเกตและช่วยเจ้าหญิงออกจากการปิดล้อม ไม่ครั้งนี้ฉันต้องพาเธอกลับหายากที่เจ้าหญิงจะออกไปเที่ยวคนเดียวโอกาสดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วในครั้งหน้า ยานเซียยิวกัดฟันของเธอและทันใดนั้นก็เปลี่ยนการโจมตีของเธอ ไม่ใช่การป้องกันแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอีกต่อไป แต่อาศัยการต้านทานอย่างหนักของแสงดาวที่ตกลงมาจากด้านบนของศีรษะ มือข้างหนึ่งกระตุ้นพลังเวทมนต์ และร่างที่อยู่บนหลังคาของกาแฟ ร้านค้าปลิวหายไปมืออีกข้างหนึ่งบีบตราประทับและนิ้วทั้งห้าเหยียดออกกลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายห้าตนที่มีรูปต่างกัน สัตว์ประหลาดพุ่งเข้าหามูเล้งยิวด้วยฟันและกรงเล็บทั้งหมดของมัน พยายามที่จะจับตัวเธอยานซยูเตรียมพร้อมอยู่ในใจแล้วหากบุคคลที่สามที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดสร้างปัญหาขึ้นมาทันใด เธอจะใช้แหวนสีเหลืองอ่อนในมือของเธอ ซึ่งเป็นไอเทมของเทพเจ้าชั่วร้ายที่มีหมายเลข แซด ศูนย์ สอง สี่ สี่ เพื่อแบ่งปันความเสียหายที่ได้รับ สิ่งของชั่วร้ายที่เธอถืออยู่สามารถช่วยให้เธอแบ่งปันความเสียหายในช่วงเวลาวิกฤตได้ แม้แต่การระเบิดอย่างเต็มที่จากบุคคลที่แข็งแกร่งในระดับเทพเจ้าก็สามารถแบ่งปันได้เกือบทั้งหมดทำให้เธอสามารถเอาชีวิตรอดในช่วงเวลาวิกฤตได้ นี่เป็นผลประโยชน์พิเศษสำหรับบุคลากรระดับสูงของบลัดมูนเซ็กเช่นเธอชนชั้นสูงทุกคนเช่นเธอสามารถเลือกไอเทมชั่วร้ายระดับ แซด ดอกจัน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 เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้ มูเล้งยิวผงะและถอยห่างอย่างรวดเร็วในขณะที่ปิดกั้นการเคลื่อนไหวของยานเซี่ยยิวด้วยกำลังทั้งหมดของเธอและคนที่อยู่บนหลังคาของร้านกาแฟก็ดึงดาบของเขาออกมาอย่างรวดเร็วพยายามที่จะปิดกั้นมันรวมถึงบุคคลที่สามในความมืดที่เปลี่ยนแปลงการต่อสู้อย่างกระทันหันด้วยวิธีนี้แสงดาวหลายดวงตกลงมาสร้างป้อมปราการเพื่อปกป้องมูเล้งยิวภายใน อย่างไรก็ตามตาข่ายป้องกันทั้งสามชั้นเหล่านี้ถูกทำลายโดยยานเซี่ยยิว รวมทั้งป้อมปราการแสงดาวที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งที่สุดมันกินเวลาเพียงชั่วครู่ก่อนที่มันจะแตกเป็นเสี่ยงๆทำให้หัวใจของมูเล้งยิวเย็นชา มันจะตีครั้งเดียวได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าบุคคลที่สามในความมืดไม่มีความแข็งแกร่งของอาณาจักรกลุ่มดาว สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงไม่เคยปรากฏตัวเพราะการปรากฏตัวก็เท่ากับการปรากฏตัว ผ่านไปนานกลายเป็นแค่การแสดงเสียเวลาเปล่ายานเซี่ยยิวเย้ยหยันการโจมตีของเธอถูกขัดขวางเพียงไม่กี่วินาทีจากนั้นเธอยังคงยื่นมือออกไปและคว้ามูเล้งยิวฝ่าบาทตอนนี้ไม่มีใครสามารถทำได้ ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้อูลมพัดแรงและในบางช่วงหมอกดำก็ปรากฏขึ้นรอบๆพัดเข้ามากระจายไปทั้งถนนในพริบตาแปลกประหลาดมาก การโจมตีของยานเซี่ยยิวหยุดกระทันหันเธอมองไปที่หมอกสีดำร่องรอยของความประหลาดใจความงงงวยความประหลาดใจและความไม่เชื่อฉายชัดบนใบหน้าของเธอเธอพึมพำทำไมมันเร็วขนาดนี้เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาเธอเหม่อลอยอยู่ครู่หนึ่งและสายตาของเธอก็สบเข้ากับใบหน้าของมูเลงยิวที่อยู่ตรงหน้าเธออีกครั้งหลังจากมุมปากของนางกระตุกสองสามครั้งนางก็ตะคอกอย่างเย็นชาหันกลับและจากไปและหายไปในหมอกสีดำในพริบตาทิ้งไว้เพียงประโยคที่เศร้าหมองเบื้องหลังคำพูดฝ่าบาทวันนี้เจ้าโชคดีข้าหวังว่าจะมีโอกาสพบกันอีกในอนาคตถ้าตอนนั้นเจ้ายังมีชีวิตอยู่ฮิฮิฮิ บทที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สูญหายร่างกายที่ตึงเครียดของมูเลงยิวผ่อนคลายเล็กน้อยแต่เธอไม่ได้ผ่อนคลายความระมัดระวังอย่างเต็มที่ในครั้งแรกแต่รอสักครู่เพื่อยืนยันว่าผู้บริหารระดับสูงของบลัดมูนเซ็กออกไปแล้วจริงๆจากนั้นเธอก็รู้สึกโล่งใจอย่างสมบูรณ์และลุกขึ้นเธอแสดงความสงสัยอย่างสุดซึ้งทันทีเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายจากบลัดมูนเซ็กถึงเปลี่ยนใจกระทันหันและไม่ต้องการจับกุมฉัน แล้วหมอกดำๆรอบๆนี่มันอะไรกันดูเหมือนเธอจะมองเห็นหมอกพวกนี้โผล่ออกมาแล้วจู่ๆฉันก็เปลี่ยนใจ เธอเอื้อมมือไปคว้ามันอย่างช่วยไม่ได้แต่หมอกนั้นมองไม่เห็นและผ่านนิ้วของเธอไปและเธอก็ไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยเข้าใจว่าหมอกดำคืออะไร แต่มันทำให้เธอรู้สึกแย่มากราวกับว่ามีอันตรายร้ายแรงซ่อนอยู่หลังหมอกดำ ซึ่งจะกระโจนออกมาได้ทุกเมื่อและลากเธอเข้าไปในความมืด ในเวลานี้จู่ๆมู่เล่งเยโว่ก็นึกถึงอะไรบางอย่าง และรีบหันศีรษะไปมองไปมู่ฟานที่ยืนอยู่ตรงนั้น เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย จากนั้นจึงรีบเข้าไปหา มู่มู่คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี ไปมู่ฟานส่ายหัววางตราเทียมและกระดานหมากรุกดวงดาวไว้ด้านหลังอย่างเงียบๆและผ่อนคลายความเครียดเล็กน้อย เมื่อเห็นว่ามู่เล่งเยโว่กำลังตกอยู่ในอันตรายในตอนนี้ เขาเกือบจะใช้วิชาดาบพระอาทิตย์ดวงโตที่บันทึกไว้ในตราประทับเลียนแบบเพื่อช่วยชีวิตผู้คอนอ เทคนิคดาบดวงอาทิตย์ดวงใหญ่คัดลอกมาจากเว่ยลันยี่รองผู้อำนวยการโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งและบันทึกไว้ในตราประทับเลียนแบบในลักษณะที่เกือบจะจารึกไว้ เพื่อให้สามารถคัดลอกได้ตลอดเวลา สามารถกระตุ้นพลังได้ ไปมู่ฟานสามารถเห็นได้ว่านี่เป็นการใช้พลังเวทมนต์ขั้นสูงของการวาดภาพ แม้ว่าจะไม่สามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งที่แท้จริงของขอบเขตประตูศักดิ์สิทธิ์ของเว่ยลันยี่ได้และพลังจะลดลงอย่างมาก แต่ก็จะมีพลังของอาณาจักรแห่งดวงดาวไม่มากก็น้อย เมื่อเปิดใช้งานมันอาจจะสามารถบังคับกลับหรือแม้แต่ระดมยิง และสังหารบุคคลระดับสูงของบลัดมูนเซ็กในตอนนี้ ตราประทับเลียนแบบมีความสำคัญมาก และมีเพียงสี่โอกาสเท่านั้นที่จะใช้มัน และมันจะหายไปเมื่อใช้หมดแล้ว ซึ่งทำให้แต่ละครั้งมีค่ามากอาจกล่าวได้ว่าเป็นไพ่ตายสี่ใบที่ช่วยชีวิตของไบมูแฟน แต่ถ้าเขาสามารถใช้หนึ่งในโอกาสนี้เพื่อช่วยมูเล้งยูเจ้าหญิงแห่งเซรินจะใช้มันโดยไม่ลังเลอย่างแน่นอน เพราะมันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป แน่นอนว่าเป็นการดีที่จะรักษาโอกาสอันมีค่านี้ไว้ได้ในที่สุด การคัดลอกตราประทับไม่สามารถคัดลอกได้ตลอดเวลา โดยธรรมชาติแล้วเขาต้องเลือกเป้าหมายที่แข็งแกร่งและดีกว่าสำหรับการคัดลอก ดังนั้นวิชาดาบดวงอาทิตย์ดวงโตที่ฉันกำลังเลียนแบบอยู่นี้จึงมีค่ามาก ฉันเกรงว่าจะไม่ง่ายนักที่จะเลียนแบบท่าทางโกรธของชายผู้แข็งแกร่งในอาณาจักรเซินเมนในครั้งต่อไปการรักษาโอกาสนี้ยังเป็นไพ่พิเศษ การใช้มันกับชายที่แข็งแกร่งที่จุดประกายดาวสองดวงเป็นการสิ้นเปลืองอย่างอธิบายไม่ได้ และมีอีกประเด็นหนึ่งในท้ายที่สุดเขาไม่ได้ใช้ตราประทับการคัดลอก ซึ่งขัดขวางไม่ให้เขาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับความสามารถเหนือธรรมชาติของเขา แม้ว่าไปมู่ฟานรู้สึกว่าความลับนี้จะคงอยู่ได้ไม่นานต่อหน้ามู่เล่งเยโว่ สำหรับบุคคลที่สามลึกลับในตอนนี้เขาทำตัวลับๆโดยธรรมชาติด้วยความช่วยเหลือของพลังของกระดานหมากรุกดวงดาว ตั้งแต่ต้นจนจบมีเพียงเขามู่เล่งเยโว่และสามอันดับแรกของนิกายพระจันทร์สีเลือด หลังจากยืนยันว่าไปมู่ฟานสบายดี มู่เล่งเยโว่ก็ตัดสินใจขอบคุณอีกสองคนที่เคลื่อนไหวอย่างลับๆ ถ้าไม่มีสองคนนี้เธอคงพ่ายแพ้ไปนานแล้วและถูกผู้นำของบลัดมูนเซ็กพรากไป เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าทั้งสองหายตัวไปทันที คนที่กระตุ้นพลังแห่งดวงดาวให้ช่วยไม่เคยปรากฏตัว และนักดาบบนหลังคาร้านกาแฟก็หายตัวไปทันที นอกจากนี้หมอกสีดำที่อยู่รอบๆก็หนาขึ้นเรื่อยๆทำให้เธอไม่สามารถหาร่องรอยใดๆได้ หลังจากยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งมู่เล่งเยโว่ทำได้เพียงขอบคุณเธอในใจเงียบๆจากนั้นจึงพาไปมู่ฟานเริ่มหาทางออก มีเหตุผลว่าความลุ่มหลงที่กำหนดโดยด้านบนสุดของบลัดมูนเซ็กได้หายไปในเวลานี้ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าทั้งสองคนจะกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ดูเหมือนว่าจะเหลือเพียงสองคนในโลกทั้งโลกและเกิดความเงียบขึ้น เฉพาะกลุ่มหมอกดำที่แปลกและไม่รู้จักเท่านั้น ทั้งสองเดินไปตามถนนสายเดียวกันเป็นเวลานาน แต่พวกเขาไม่เคยถึงจุดสิ้นสุดสิ่งนี้ทำให้มู่เล่งเยโว่ขมวดคิ้ว หลังจากหยุดเงียบครู่หนึ่งจู่ๆเธอก็พูดว่าเปลี่ยนทิศทางกันเถอะ ไปมู่ฟานไม่พูดแต่เดินตามหลังมู่เล่งเยว่อย่างเงียบๆเปลี่ยนทิศทางและหาทางต่อไป ระหว่างทางมือข้างหนึ่งของเขาไพโล่หลังอย่างเงียบๆและพลังวิญญาณของเขาจดจ่ออยู่ที่ปลายนิ้วเพื่อชี้ไปในอากาศและเขาเห็นคนตัวเล็กๆที่ไม่เด่นลงมาบนพื้นทีละคนใบมูแฟนตัวน้อยขนาดเท่าหัวแม่มือหลังจากไปมู่ฟันตัวน้อยเหล่านี้ลงมาพวกเขาก็ตบฝุ่นบนร่างกายด้วยท่าทางที่เหมาะสมจากนั้นก็พูดพล่ามและเรียกกันจากนั้นก็วิ่งไปทุกทิศทุกทางด้วยลูกวัวทำหน้าที่เป็นเบี้ยนำทางอย่างกล้าหาญ แต่ไปมู่ฟันตัวเล็กๆเหล่านี้ที่ปรากฏตัวพร้อมกับอุปกรณ์ประกอบการวาดภาพถูกหมอกสีดำหนารอบตัวจมอยู่ใต้น้ำภายในไม่กี่ก้าวและขาดการติดต่อกับไปมู่ฟันเองซึ่งทำให้เขาต้องขมวดคิ้วอย่างหนักลางสังหรณ์ที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ราวกับว่าทั้งเขาและมูเล้งยิวตกอยู่ในปัญหาใหญ่ที่อธิบายไม่ได้และมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ลำบากยิ่งกว่าที่บลัดมูนเซ็กระดับสูงเพิ่งพบปัญหาหมอกสีดำเหล่านี้ปรากฏขึ้นทันทีทำให้ทัศนวิสัยลดลงอย่างมากเมื่ออยู่ห่างออกไปเกินสองเมตรคุณจะไม่เห็นอะไรเลยและวิธีการตรวจจับใดๆก็ตามจะสูญเสียผลหลังจากจมอยู่ในหมอกสีดำเหล่านี้รวมถึงโทรศัพท์มือถือด้วยไม่มีสัญญาณเลยฉันได้ลองทั้งหมดนี้แล้วถ้ามู่เล่งเยโวและข้าออกจากบาเรียตอนนี้หมายความว่าตอนนี้ทั้งเมืองเซี่ยถูกปกคลุมไปด้วยหมอกดำประหลาดนี้หรือไม่ ในขณะที่มองหาทางออกเบื้องหลังมูเล้งยิวใบมูแฟนแอบคาดเดาในใจของเขาแต่เป็นไปได้อย่างไรเมืองเซี่ยเป็นศูนย์กลางและเมืองหลวงของเกรทเซี่ยทั้งหมดและมีชายที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนประจำการอยู่ที่นี่และเป็นคนแรกโรงเรียนศิลปะการต่อสู้และราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาทั้งหมดอยู่ในเมืองเซี่ยหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็จะได้รับการแก้ไขโดยผู้ที่แข็งแกร่งในเซินเมนเรียมและจะไม่มีคลื่นลูกใหญ่แต่มูเล้งยิวและฉันถูกขังอยู่ในหมอกสีดำนี้เป็นเวลานานฉันหาทิศทางและทางออกไม่ได้ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเลย นอกจากนี้เหตุใดมู่เล่งเยโว่กับฉันจึงเดินไกลโดยไม่ได้พบปะผู้คนไม่ไม่ใช่แค่ผู้คนเท่านั้นที่หายไปแต่แม้กระทั่งตึกรามบ้านช่องก็หายไปด้วยพวกเขาทั้งหมดหายไปและบริเวณโดยรอบก็ว่างเปล่า ไปมู่ฟานตกตะลึงกับการเดาของเขาและส่ายหัวทันทีอย่างไร้สาระสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนไม่มีใครมีความสามารถในการฆ่าทุกคนในเซี่ยเฉิงโดยไม่มีใครสังเกตเห็นหลบซ่อนมีนับสิบล้านราย บทที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ที่นี่คือที่ไหนนอกจากนี้โรงเรียนศิลปะการต่อสู้แห่งแรกและราชวงศ์เซี่ยอันยิ่งใหญ่ยังเต็มไปด้วยปรมาจารย์พวกเขาต้องการทำให้ทุกคนในเซียชีงอหายไปไม่มีกำลังใดในโลกมนุษย์ที่สามารถทำเช่นนี้ได้ราชาปีศาจแห่งโลกปีศาจมามันจะไม่ทำงานอีกต่อไป เผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันไม่ได้อ่อนแอเหมือนตอนที่ปีศาจรุกรานครั้งแรกอีกต่อไปและกองกำลังอื่นๆจะไม่ยอมรับการล่มสลายของเกรซเซียในการจัดการกับปีศาจเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะจัดตั้งแนวร่วมชั่วคราวโดยปริยาย เพราะนี่เป็นเรื่องของความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ใบมูแฟนนั่งลงและเดินตามหลังมูเล้งยิวเพื่อหาทางออกอย่างน้อยตอนนี้หมอกดำก็ไม่ได้แสดงอันตรายใดๆมันแค่ทำให้พวกเขาสองคนหลงทางถ้าเก็บไว้ได้แบบนี้จะปลอดภัยมากเพราะนานๆไปคงมีคนมาหาแน่ๆไม่ต้องพูดถึงมูเล้งยิวซึ่งเป็นลูกสาวของควีนเซรินเธอหายตัวไปเป็นเวลานานต้องมีใครสักคนที่กังวลมากกว่าเธอและส่งคนไปตามมาหาเธอนอกจากนี้ความสำคัญของเขาอยู่ที่แดเกียไม่น่าจะต่ำกว่ามูเล้งยิวมากนัก ครอบครองพลังอย่างขั้นสูงสุดที่ออกมาหนึ่งครั้งในรอบพันปีแดเกียให้คุณค่าแก่เขาอย่างสูงและเขาได้ส่งปรมาจารย์แห่งดวงดาวสองคนมาคอยปกป้องเขาตลอดเวลา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานอดไม่ได้ที่จะงงงวยเล็กน้อยเขาติดอยู่ในบาเรียนั้นมานานแล้วทำไมซิสเตอร์ซูซูและผู้เชี่ยวชาญใหม่อีกคนไม่มาช่วย ด้วยความสามารถของโจซูซูในการส่องแสงกลุ่มดาวห้าดาวมันจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งกระบวนท่าเพื่อกำจัดบลัดมูนเซ็กระดับสูงที่เพิ่งจุดกลุ่มดาวสองดาวในตอนนี้ทั้งสองคนพยายามช่วยตัวเอง ก่อนอื่นเราตัดความเป็นไปได้ที่ซิสเตอร์ซูซูและพี่สาวอีกคนเห็นฉันอยู่ในภาวะวิกฤตแต่กลับนั่งเฉยและไม่ได้ดำเนินการใดๆซึ่งแสดงว่าพวกเขาเผชิญกับความยากลำบากหรืออุปสรรคบางอย่างเช่นกันและพวกเขาไม่สามารถช่วยฉันได้ต่อหน้าฉันระดับสูงของบลัดมูนเซ็กเมื่อกี้มีผู้ช่วยเหลือคนอื่นหรือไม่ ไปมู่ฟานหรี่ตาลงเล็กน้อยและคิดกับตัวเองว่าฉันเดาถูกไม่เช่นนั้นคงอธิบายไม่ได้ว่าทำไมปรมาจารย์รอบๆมู่เล่งเยโว่ถึงไม่ปรากฏตัวเช่นกันฉันเกรงว่าสถานการณ์เดียวกันจะเกิดขึ้นแม้ว่ามูเล้งยิวจะบอกว่าเธอให้ยามทั้งหมดพวกเขาออกไปเท่านั้นแต่นั่นเป็นเพียงผิวเผินและผู้คุมเหล่านั้นจะติดตามต่อไปอย่างลับๆดังนั้นพวกเขาจะไม่ถูกค้นพบโดยมูเล้งยิวเอง หลังจากเดินไปสักพักไปมู่ฟานก็คิดถึงบางสิ่งอีกครั้งอย่างไรก็ตามสมาชิกระดับสูงของบลัดมูนเซ็กดูเหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอกสีดำแม้ว่าเธอจะแสดงความตกใจและประหลาดใจกับการปรากฏตัวของหมอกสีดำแต่เธอก็ไม่สงสัยหรือสงสัยเลยโดยไม่คาดคิดดูเหมือนว่าเขารู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วจากนั้นเขาก็จากไปอย่างเด็ดขาดเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยบลัดมูนเซ็กผู้อาวุโสรู้ว่าหากเขาอยู่นานเกินไปเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่มูเล้งยิวและฉันหลงทางดังนั้นออกไปทันทีเป็นไปได้มากไปมู่ฟานก็รู้สึกสงสารเขาเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังจะจากไปในตอนนี้เขาจึงปล่อยชายคนนั้นไปแต่ตอนนี้เมื่อฉันคิดเกี่ยวกับมันในเวลานั้นฉันควรดำเนินการเพื่อรักษาสมาชิกระดับสูงของบลัดมูนเซ็กและฉันควรจะสามารถดึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายจากฝ่ายตรงข้ามเพื่อช่วยกำจัดพวกเขาของสถานการณ์แปลกๆในปัจจุบันอย่างน้อยก็เพื่อให้เข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้สับสนและตื่นตระหนก มูเล่งเยโวผู้นำทางข้างหน้ากำลังจมเหมือนน้ำกำดาบยาวแน่นในมือของเธอประสาทของเธอตึงเครียดตลอดเวลานำทางไปพร้อมกับป้องกันอันตรายที่แฝงตัวอยู่ในหมอกดำเธออยู่ภายใต้แรงกดดันมากกว่าใบมูแฟนเพราะเธอคิดว่าเธอกำลังพาคนธรรมดาเข้ามาดังนั้นมูเล้งยิวจึงต้องปกป้องใบมูแฟนที่เปราะบางกว่าก่อน เกี่ยวกับหมอกสีดำแปลกๆรอบตัวพวกเขาและสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขามูเล่งเยโวก็มีความสงสัยและคาดเดาอยู่ในใจแต่เธอไม่ได้พูดอะไรแต่คอยปลอบโยนไปมู่ฟานโดยบอกเขาว่าเขาสบายดีและเธอจะปกป้องเขา ในฐานะผู้หญิงเธอต้องแบกรับความกดดันและความยากลำบากจากโลกภายนอกไว้บนบ่าเธอจะแสดงด้านที่อ่อนแอต่อหน้าผู้ชายได้อย่างไร แม้ว่าฟ้าจะถล่มลงมาจริงๆคุณก็ต้องยืนหยัดต่อสู้นี่คือความรับผิดชอบของผู้หญิงที่แท้จริง ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาเดินไปนานแค่ไหนขาของใบมูแฟนเจ็บเล็กน้อยจากการเดินและทั้งสองคนเปลี่ยนทิศทางนับครั้งไม่ถ้วนระหว่างทางแต่ที่แปลกก็คือไม่ว่าจะเดินไปทางไหนพวกเขาก็เดินไปไม่ถึงสุดท้ายก็เจอกันระหว่างทางไม่ได้อาคารใดๆสามารถอธิบายได้ว่าแปลกมาก นอกจากนี้เมื่อเวลาผ่านไปไปมู่ฟันพบว่าพื้นใต้เท้าของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกันพื้นคอนกรีตอุตสาหกรรมดั้งเดิมหายไปพื้นดินเต็มไปด้วยความทรุดโทรมและเหี่ยวเฉาเขาสามารถคว้าดินแข็งได้หนึ่งกำมือเหมือนเดินจากโลกหนึ่งไปอีกโลกหนึ่ง ไปมู่ฟานผู้ซึ่งเคยไปแดนปีศาจมาแล้วครั้งหนึ่งรู้สึกคุ้นเคยอย่างคลุมเครือเพราะมันคล้ายกับดินแดนสีดำที่ตายแล้วในแดนปีศาจผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่กำลังเฝ้าดูพวกเขาสองคน ทำให้ไปมู่ฟานรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยและต้องการออกจากดินแดนนี้โดยเร็วที่สุด ทันใดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในหมอกสีดำข้างหน้าราวกับว่ามันบางลงเล็กน้อยทั้งมูเล้งยิวและใบมูแฟนสังเกตเห็นสิ่งนี้ในครั้งแรก หมอกสีดำรอบๆค่อยๆเบาบางขึ้นเรื่อยๆค่อนข้างเหมือนกับว่าหมอกสีดำเริ่มลดลงอย่างมีสติเมื่อรู้ว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตาทั้งสองเดินเร็วขึ้นและเร็วขึ้นและในที่สุดก็รีบออกจากหมอกสีดำสภาพแวดล้อมชัดเจนขึ้น ทั้งสองรู้สึกสดชื่นแต่เมื่อพวกเขาเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างชัดเจนสีหน้าของพวกเขาก็แข็งค้างก่อนที่จะมีรอยยิ้มปรากฏขึ้น ค่ำคืนเบื้องบนนั้นมืดมิดรายล้อมไปด้วยป่ารกชัฏและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่แปลกประหลาดก็เปรียบเหมือนชามคว่ำที่โอบแผ่นดินไว้ หากเป็นเช่นนี้ก็ไม่เป็นไรไปมู่ฟานเงยหน้าขึ้นมองด้วยความงุนงงและเห็นดวงจันทร์สีแดงเลือดขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือหัวของเขาซึ่งเป็นแสงที่พร่างพราวอย่างยิ่ง เขาถอนสายตาออกมองไปที่สภาพแวดล้อมแปลกๆรอบตัวเขาและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแปลกๆเหนือหัวของเขารู้สึกมึนงงเล็กน้อยในใจของเขา ที่นี่อยู่ที่ไหนจุดจุดจุดหวือใบหน้าของยานเซียยิวจมดิ่งลงราวกับน้ำด้วยความคาดเดาทุกอย่างในใจของเธอร่างกายของเธอหลอมละลายเป็นเงามืดและรีบไปที่ห้องใต้ดินที่ชิเมนตั้งอยู่ หมอกสีดำปรากฏขึ้นรอบตัวเธออย่างต่อเนื่องพลังที่มองไม่เห็นและทรงพลังดูเหมือนจะกลืนกินเธอและพาเธอไปยังอีกโลกหนึ่งแต่ยานเซี่ยยิวกระตุ้นให้สวมแหวนที่นิ้วของเธอและในหมอกสีดำพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่บรรจุอยู่ในนั้นดูเหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างและมันหายไปโดยอัตโนมัติ แต่นี่เป็นเพียงผลล่าช้าเท่านั้นหมอกสีดำเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆและพลังที่บรรจุอยู่ในนั้นก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมันยังคงห่อหุ้มเธอไว้และยานเซี่ยยิวก็ต่อต้านอย่างหนัก บทที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า พิธีเปิดล่วงหน้าในที่สุดยานซยูรีบกลับไปที่ห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่หมอกสีดำที่นี่หนามากแต่ยานเซี่ยยูรู้สึกโล่งใจหมอกดำที่นี่ไม่มีพลังประหลาดอีกต่อไปหรือเป็นเพราะพลังนี้ถูกกำจัดด้วยวิธีอื่นและมันเป็นของเขตปลอดภัย ยานเซี่ยยูเดินตรงไปยังที่ที่ชิเมนอยู่แต่ทันทีที่เธอเข้าไปเธอก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเพราะชั้นใต้ดินทั้งหมดเกือบจะพังทลายลงพื้นจมลงไปหลายเมตรในทันทีมีรอยดำของหลุมบ่ออยู่ทุกหนทุกแห่งเพดานเหนือศีรษะของเธอและมีรูมากมายในผนังและพื้นดินเต็มไปด้วยกรวดขนาดใหญ่และเล็กทำให้ไม่สามารถปักหลักได้ และที่ใจกลางห้องใต้ดินประตูหินก็หักครึ่งเช่นกันซึ่งค่อนข้างน่าสมเพชและภาพหลอนของสัตว์ประหลาดเก้าหัวด้านล่างได้เข้าใกล้ความเป็นจริงอย่างสมบูรณ์แต่หนึ่งในหัวของมันหายไปเหลือเพียงแปดหัวที่ห้อยอยู่ นอกจากชิเมนแล้วยานเซียยูก็เห็นเพื่อนของเธอหลายคนผู้นำหญิงเต๋าโมยูและซุนยูต่างก็อยู่พร้อมหน้ากันแต่ทั้งสามคนดูเหมือนจะเพิ่งประสบกับการต่อสู้ครั้งใหญ่และพวกเขาทั้งหมดก็ตื่นตระหนกเล็กน้อย ในหมู่พวกเขาผู้นำหญิงของอาณาจักรเซนเมนนั้นดีขึ้นเล็กน้อยในขณะที่อีกสองคนที่มีความแข็งแกร่งของอาณาจักรซิงซิ่วเท่านั้นก็มีความสุขไม่มากก็น้อยในหมู่พวกเขาซุนเยโวดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บมากที่สุดและเธอนอนหมดสติอยู่บนพื้นร่างกายของเธอเจ็บปวดไปทั้งตัวมันเป็นเลือดและเต้ามู่อยู่รีบช่วยเธอจัดการกับบาดแผลที่อยู่ข้างๆเมื่อเห็นฉากนี้ยานเซียยูเดาอะไรบางอย่างในใจของเธอและเดินไปข้างหน้าด้วยสีหน้าจริงจังทันทีและถามว่าหัวหน้าห้องใต้ดินถูกโจมตีโดยนักรบแดเกียหรือไม่ ผู้นำหญิงกำลังยืนอยู่ใต้ประตูหินอย่างเงียบเงียบเฝ้าดูภาพหลอนของสัตว์ประหลาดที่ขาดหัวใบหน้าของเธอขุ่นมัวและไม่มั่นใจมือของเธอกำหมัดแน่นเมื่อได้ยินเช่นนี้เธอหันกลับมามองเธอและพูดด้วยเสียงต่ำอยู่ที่นี่ไม่นานหลังจากที่คุณจากไปคนนอกก็บุกเข้ามาที่นี่คุณสองคนเกือบจะอยู่ข้างหน้าและข้างหลังคนนั้นมีความแข็งแกร่งของดีวายเกตเรียมแม้ว่ามันจะแย่กว่าดีวายเกตเรียมที่สมบูรณ์แบบเล็กน้อยแต่ความแข็งแกร่งที่แสดงออกมานั้นไม่ได้อ่อนแอเลย หัวใจของยานเซียยูเต้นไม่เป็นจังหวะผู้นำหญิงหันหน้าไปมองชิเมนอีกครั้งและพูดต่อฉันต่อสู้กับเธอมามากแม้ว่าด้วยกำลังของฉันและสมบัติที่เจ้านายของฉันมอบให้ฉันมั่นใจ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะชนะคนนั้นได้แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเห็นจุดอ่อนของเราการโจมตีทั้งหมดมุ่งเป้าไปที่พิธีกรรมที่เราสร้างขึ้นซึ่งทำให้เราต้องยับยั้งเมื่อเราต่อสู้และเสี่ยวเทาและซุนเยโวได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะสิ่งนี้ ถ้าซุนเยโวไม่ใช้ค่าทันเวลาสมบัติของหลอดคงตายไปแล้วจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอหัวใจของยานเซี่ยยูจมดิ่งลง เช่นเดียวกับเธอและเต้าโมหยูซุนยูซึ่งเป็นชนชั้นสูงของบลัดมูนเซ็กมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับรายการดอกจัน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 ชั่วร้ายหมายเลข แซด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายการนี้เป็นถุงมือผ้าไหมที่สวยงามด้านนอกซึ่งเข้ากับชุดแฟชั่นของซุนยูได้อย่างสมบูรณ์แบบมันอาจจะดีกว่าถ้าจะบอกว่าชุดของเธอทำขึ้นเพื่อให้ถุงมือผ้าไหมดูไม่เกะกะ ที่ด้านหลังของถุงมือคู่นี้มีปากขนาดใหญ่ที่ดุร้ายอยู่คู่หนึ่งซึ่งมักจะอยู่ในสภาพสงบนิ่งและสามารถกลืนทุกสิ่งเมื่อจำเป็นเช่นการโจมตีของศัตรูหรือการบาดเจ็บด้วยแนวคิดบางอย่าง มันฟังดูอยู่ยงคงกระพันการใช้ถุงมือเหล่านี้เพื่อกลืนการโจมตีของศัตรูอย่างต่อเนื่องและการบาดเจ็บของคุณเองจะทำให้คุณอยู่ยงคงกระพันแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ผิดปกติอย่างที่คิดถุงมือเหล่านี้ยังมีข้อจำกัดมากมายหนึ่งในข้อจำกัดที่ใหญ่ที่สุดคือถ้าคุณให้อาหารมันมากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆมันจะตื่นเต้นและจะกินเจ้าของที่สวมถุงมือในการต่อสู้กับ แอล เอ โอ ลูโอ เมื่อเร็วๆนี้ซุนยูกลืนการโจมตีร้ายแรงหลายครั้งด้วยความช่วยเหลือของถุงมือเหล่านี้และจากนั้นก็รอดชีวิตแต่ก็ถูกปัดป้องโดยการโจมตีบางอย่างและได้รับบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจและตกอยู่ในอาการโคม่าพลังเหนือธรรมชาติของบุคคลที่ทรงพลังนั้นยังห่างไกลจากสิ่งที่ซุนยูซึ่งเพิ่งจุดประกายดาวสองงดวงสามารถทนได้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงส่วนน้อยแต่ก็เพียงพอที่จะฆ่าได้ เต๋าโมยูดีขึ้นเล็กน้อยแต่เขาถูกบังคับให้ใช้เงาอีกครั้งปล่อยให้เงารับบาดเจ็บสาหัสแทนเขาแม้ว่าอาการบาดเจ็บจะค่อนข้างเล็กน้อยในตอนท้ายแต่ผลที่ตามมาที่เธอต้องเผชิญนั้นร้ายแรงกว่าซุนยูมากในอนาคตเธอจะเผชิญกับการโจมตีจากเงาที่แข็งแกร่งขึ้นในระดับหนึ่งครั้งแล้วครั้งเล่าและจำนวนครั้งที่เธอสามารถใช้มันได้ไม่เพียงพอจริงๆมากเกินไป ประตูแห่งความจริงถูกกลบโดยคนคนนั้นและแม้แต่ภาพลวงตาของการมาของเจ้านายของฉันก็ถูกทุบเข้าที่หัวข้างหนึ่งนี่เป็นการดูหมิ่นเจ้านายของข้าพเจ้าใบหน้าของผู้นำหญิงมืดมนดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ภูตผีที่มีเพียงแปดหัวที่อยู่ใต้ประตูหินเธอกัดฟันและพูดว่าเมื่อเห็นว่าหากการต่อสู้ดำเนินต่อไปพิธีทั้งหมดจะถูกทำลายโดยผลพวงของการต่อสู้พิธีเริ่มต้นล่วงหน้าและพลังของพิธีถูกใช้เพื่อส่งบุคคลนั้นไปยังโลกที่นั่นคาดว่าเขาจะไม่มีวันกลับมามีชีวิตอีกแต่สิ่งนี้ก็ส่งผลร้ายแรงเช่นกันนั่นคือเซี่ยเฉิงส่งเขาไปคนกลุ่มนั้นจะทิ้งอันตรายที่ซ่อนอยู่ไว้และฉันไม่รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของอันตรายที่ซ่อนอยู่นี้จะเป็นอย่างไรแต่มีอันตรายที่ซ่อนอยู่เสมอซึ่งผู้ส่งสารไม่อนุญาตโดยเด็ดขาดยานเซี่ยยูจ้องมองไปยังภูตผีแปดหัวที่มีข้อบกพร่องใต้ประตูหินและเห็นว่าปากของผีแปดหัวเปิดออกทีละหัวพ่นหมอกดำออกมาอย่างต่อเนื่องกระจายไปทุกทิศทุกทางดังนั้นนี่คือที่มาของหมอกดำยานเซี่ยยูรู้จุดประสงค์และผลของพิธีดังนั้นเธอจึงตกใจมากเมื่อเห็นหมอกสีดำปรากฏขึ้นก่อนเวลาที่กำหนดในตอนนี้เจ้าหญิงแห่งเซรินไม่ได้สนใจเรื่องนี้เธอรู้ว่าหากเธออยู่นานกว่านี้เธออาจตกอยู่ในอันตรายที่จะถูกดึงเข้าไปในโลกนั้นดังนั้นเธอจึงออกไปอย่างเด็ดขาดและรีบไปที่ห้องใต้ดินแม้ว่านี่จะเป็นแหล่งกำเนิดของหมอกดำแต่เนื่องจากการมีอยู่ของประตูหินนี้มันจึงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด หมอกสีดำมีพลังที่จะดึงผู้คนเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาดในโลกนั้นแม้แต่ผู้เชื่อของเธอก็ยังถูกโจมตีอย่างไม่เลือกหน้าเมื่อเธอไปที่นั่นแล้วเธอจะไม่กลับมาอีกและละอองลอยเหล่านี้มีผลเฉพาะกับผู้ที่มีฐานการบ่มเพาะและยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่แรงดึงก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นในเวลานั้นเมื่อผู้นำหญิงเริ่มพิธีเพื่อสวมบทบาทลูโอ แอล เอ โอ ซึ่งอยู่ในเซนเมนเรียมถูกละอองสีดำปกคลุมทันทีที่พัสดุถูกห่อมันก็หายไปในโลกนี้แทบจะในทันทีไม่มีเวลาแม้แต่จะขัดขืนและต่อสู้ในขณะนี้เงาของเงาปรากฏขึ้นข้างกำแพงและเงานั้นก็กลายเป็นรูปร่างของผู้หญิงอย่างรวดเร็วมันคือคลาวด์แมสเซนเจอร์ที่กำยำและมีกล้ามเนื้อ เมื่อผู้ส่งสารจากเมฆปรากฏตัวผู้นำหญิงยานเซี่ยยูและเต๋าโมยูซึ่งยังคงตื่นอยู่ในทุ่งตกใจและพวกเขาทั้งหมดคุกเข่าลงผู้ส่งสารเมฆ